สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้วันลอยกระทงนะคะ วันนี้ที่นี่สวนไผ่มีสุข เรามีกิจกรรมลอยกระทงกัน กระทงที่อยู่ตรงหน้านี่ พวกเราช่วยกันทำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงด้วยกันค่ะ
ที่มีไฟนั่นคืออะไรป้าเล็ก
อันนี้ก็คือ โคมกะลา เขาเรียกอะไรเนี่ย
ประทีปโคมประทีปเขาเรียกประทีป
ประทีป ประทีปกะลา <laughs> ปลาเล็กผลิตเองดูค่ะ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเราไปลอยกระทงด้วยกันนะคะ
วันนี้เป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันลอยกระทงเป็นวันที่พวกเราจะไปขอขมาต่อพระแม่คงคาและไปนมัสการรอยพระพุทธบาท เราไปลอยกระทงกันค่ะ
ตอนนี้เราปล่อยประทีปไปก่อนนะคะ
อ่าทุกคนถือกระทงของตัวเองมาค่ะเดี๋ยว
กระทงประทีป
ขอขมา
ลงไปลำน้ำก่อนนะคะ
อุ้ยปลา
เดี๋ยวหลังจากที่เราปล่อยกระทงประทีป เราก็จะลอยกระทงของทุกๆคนค่ะ
มันมืดไปแล้วอ่ะ เอาปลาร้ามาอีก ประทีปประทีปเอามาอีก
เอามาอีกมาอีกหมดยัง อ่ากระทงของทุกคนถือไว้จ้า
ยายยายเอามา มันไม่มีไส้ มันไม่มีไส้
ขอดูกระทงน้องเซฟหน่อยครับ นี่น้องเซฟทำเอง โอเค สวยงามค่ะ ตังเม
พ่อหมู
ยิ้มหวานหวานค่ะ
พ่อหมูอยู่ไหน
หนูทำเองเปล่าเนี่ย
ทำเอง
ทำเองค่ะ โอเค ขอดูของแม่อิ๋วหน่อยค่ะ แม่อิ๋วซื้อมาปะน่ะ
อ้าวมา
ซื้อมาซื้อดอกไม้ดอกเทียนมา
อ่าทุกคนมาพร้อมแล้วจุดธูปจุดเทียน
เออ ลอยสองอันหมายความว่าไงคะ
ไปหาคู่ข้างหน้าค่ะ
ออมสิน ทำเองหรือเปล่า ทำเองเปล่าครับ ทำเองเปล่าครับ ทำเองครับ
เองครับ
โอเค เดี๋ยว คุณยายจำปา นี่แม่ครัวต้องทำกับ หัวปลี <laughs>
แม่ครัวหัวปลี
แม่มัดค่ะ
ค่ะ
ทำเองปะเนี่ย
ทำเองค่ะ ปลามาเอาออกซิเจนพอเชื่อไหม
นี่ อันนี้ของลุงหมูค่ะ นี่
อืม
อ่าปลาเหลา ลอยคู่ค่ะ
ร้อยคู่
นี่
ปีนี้น้ำเยอะ
อันไหนของป้าเล็กคะ
ใช้น้ำไปเยอะ
ปลาเล็กเหรอ
ตัวเล็ก
นู่นค่ะ ประทีปข้างในเลย ลงไปก่อนใครเลย
นี่ไงป้าเล็กไม่เอานี้อ่ะ นี่
เดี๋ยว อ่า อันนี้ของโปเต้
พี่อ่ะ นี่นี่ป้าเล็กเอาอันนี้ป้าเล็กเอาของเราอ่ะ
เอาอธิษฐานเอา
เอา
อันนี้ของป้าหนูค่ะ
มามาตั้งน้ำโหพร้อมกัน
ป้าเล็ก
อันนี้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ของ ของเจ๊ นี่ อ้าว
ป้าเล็กเอาของเราเนี่ย
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาอธิษฐาน พร้อมๆกันค่ะ อธิษฐานกันดีๆ แล้วก็ลอยกระทงกันเลยค่ะ
โอ้โหจะเอามาบนหัว
เดี๋ยวเปิดลำวงย้อนยุคเลย โอ้ยสวยจัดสวยจัดโอ้ย ปีนี้เป็นปีพิเศษธรรมดาไม่เคยถ่ายเลย ค่อยนะคะ เลยค่ะน้ำกำลังไหลค่ะ
ไปซ้ายเนี่ย ลอยตรงนี้หรอก กระทงสีสวยเนี่ย แต่มันแต่มัน อันนี้ลอยให้พี่นนท์ จะไป ฟังลอยให้พี่นนท์เดี๋ยวนี้เอาจับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ยืนลูกเดี๋ยวถึงพี่นนท์เขาจะลงไหม เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ไป เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ลงแม่
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในวันลอยกระทง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวนไผ่มีสุขค่ะ